โอเคครับผมก็สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านที่เช่นเคยนะครับคลิปนี้เราอยู่กับเกม Nikke กันต่อนะครับกับในเรื่องในด่านหน้าของเรากันต่อนะครับผมกับชื่อตอนว่า นักธุรกิจสาวสุดเก่งนะผมอืมไม่รู้นะว่าหมายถึงใครดอลลาร์หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ผมนึกถึงพวกทะเลทำไปก่อนอันดับแรกๆเลยนะผมพวก อะไรล่ะ พวกเอ่อพวกเจียนพวกดอลลาร์อะไรประมาณเนี้ยอืม โอเคไม่รู้นะครับจะมีใครบ้าง ก่อนจะไปดูก็ฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับอืมเรื่อยๆนะครับผมพูดไม่รู้เรื่องแล้ว โอเคไปดูกันเลยดีกว่านะครับผม หืม หรืออะไร หืมเฮ้ยตัวละครใหม่นะผมไม่ชอบอ่ะผมชอบโมเดลตัวละครนี้มากนะอืมทรงเนี้ยไม่รอดแน่นอนนะไม่รอดผู้การแน่นอนนะ อืม ช่างถึงจะรอดไม่รอดก็ช่างมันครับ ขณะผ่านมาแถวศาลนั้น จ้างเห็นคนสองคนที่ไม่น่าจะโคจรพบกันได้ยืนอยู่ด้วยกัน ฮะใคร ก็ยูฮากับอาคาน่านะผมตัวละครใหม่ล่าสุดนะ เอ๊ะ นี่ ขอถามเรื่องหนึ่งได้ไหมคะ เวลาทำงานอ่ะคุณคุณมีแนวคิดยังไงบ้างล่ะคะ ทำไปเพราะว่าต้องทำเหรอคะ หรือว่า เป็นแบบที่เป็นแบบนี่คือหน้าที่ของฉัน และฉันคงจะคือคนเดียวที่ทำได้น่ะ เดี๋ยวพวกเธอสองคนทำอะไรกันอยู่เหรอ อ้าวสวัสดีค่ะ ฉันอยากได้ความรู้เรื่องการเป็นนักธุรกิจสาวสุดเก่งนะคะ แล้วมันนักธุรกิจยังไงวะ ก็เดินมาชวนยูฮาคุยอยู่ค่ะ อ๋ออย่างนั้นเหรอ นี่เด็กใหม่ นายมารับผิดชอบเธอเลยนะ ฮะรับผิดชอบอะไร เอาเธอไปด้วยซะ อืมก็ได้อืม อืมว่าแต่ว่าทำไมเธอมันอืมว่าแต่ว่าทำไมเธอมาทำอะไรอยู่หน้าศาลเหรอยูฮา ทำไมไม่เข้าไปข้างในล่ะเออนั่นดิ รอไพรเวตี้อยู่นะสิเรื่องงานน่ะ ชิสายตลอดเลยแฮะ ยูฮา ขอโทษทีนะที่มาช้านะ ฉันทำความสะอาดคาเฟ่น่ะแล้วก็ เฮ้ยผู้บัญชาการนี่นะ อ้าวว่าไงหวัดดีเจ้าแมวน้อย เออเออเออหวัดดี ขอโทษนะแต่คงต้องอยู่คุยแต่คงอยู่คุยด้วยไม่ได้หรอก มีเรื่องด่วนนะที่ต้องหารือกับยูฮานะสิ อืมไม่เป็นไรตามสบายแล้วกันนะ อืมเก็บภาษาว่าเอาไว้เผื่อทีหลังด้วยล่ะ ฮะ ยูฮากับไพรเวตี้นั้น อืมก็แยกกันไปอีกทางแล้วก็เริ่มคุยกันด้วยท่าทางจริงจัง นี่นี่ คนที่มาเรียกเมื่อกี้น่ะคือใครเหรอคะ ฉันรู้แล้วครับว่ายูฮาน่ะเป็นคนสำคัญที่สุดแต่ว่า ยูฮาบอกว่าเป็นเรื่องงานนี่นา จะเกี่ยวอะไรกับจะเกี่ยวอะไรกันจะเกี่ยวกับอะไรนะ สองคนนั้นน่ะคุยกันเหมือนกับเป็นคนแบบเดียวกันเลยอ่ะหรือว่า หืม คือ เออเป็นผมว่าตอบอะไรน่าจะดีกว่านะ คือว่าเธอเป็นผู้พิพากษาเหมือนกับยูฮานนั่นแหละ หืม ฮานากระพริบตาปิบๆพยายามทำความเข้าใจกับสิ่งที่ได้ยิน เออ งั้นทำไมเธอถึงใส่ชุดเมดล่ะคะ เออเธอเป็นเมดพิพากษานะสิ จะไปหลอกเขาทำไมเนี่ย เมดที่พิพากษาเหรอคะ ใช่ควบทั้งสองงานเลยล่ะเออก็ไม่ก็ไม่ก็ไม่ได้โกหกนะเนี่ยก็จริงนะผม พูดอย่างนึงก็คือเป็นมืออาชีพในหลายงานในงานหลายสายไงล่ะ อืม ว้าวก็มีผลอยู่นะคะเนี่ย เพราะผู้บัญชาการที่แข็งแกร่ง สุดในอาร์คน่ะ ก็มาประจำการอยู่ที่นี่เหมือนกันสินะคะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิเฮ้ย ก่อนที่ฉันจะห้ามจามเท่านั้น อาคาน่าก็วิ่ง เออก็วิ่งหลีเข้าไปหายูฮากับไพรเวตี้แล้ว นี่ขอโทษที่เข้ามารบกวนแทรกนะคะ เออเออไม่เป็นไรหรอก เราคุยกันเสร็จพอดีนะ งั้นจะขอถามอะไรสักอย่างสองสามอย่างได้ไหมคะ คิดว่าเป็นการสัมภาษณ์เรื่องการทำงานสั้นๆก็ได้ค่ะ อืมเอาสิ ถามได้ทุกอย่างเลยนะ อืม <laughs> ไอ้ดีแบบถ้าเราไม่อยากจะคุยด้วยนะ เฮ้ยเป็นกรรมโดนดุแน่ๆ นั่นก็ยูฮาสบตากันต่างฝ่ายต่างการสัมผัสได้ถึงพายุที่กำลังเริ่มก่อตัวขึ้น เมดมืออาชีพนี่ เออนี่เป็นอาชีพที่แปลกประหลาดมากเลยค่ะ ทำไมคุณถึงสนใจมาทำงานนี่ล่ะคะ ยังไงนะ ไม่เคยที่ต้องทำหน้าที่ต้องทำน่ารักอย่างนู้นอย่างนี้เหรอคะ อ้าวเป็นกรรมดราม่าซะงั้น <laughs> ดราม่าเลย ต่อให้คน ต่อให้กับคนที่ชอบนะ ฉันจะไม่กล้าทำให้เลยค่ะ ชื่นชมความเป็นมืออาชีพของคุณเลยนะคะเนี่ย เด็กหญิงเหมือนเด็กน้อย เฮ้ย คำพูดของอาคาน่านั้นไม่ได้ถามด้วยเจตนาบริสุทธิ์ แต่ก็ไม่ต่างอะไรจากค้อนที่ทุบจิตใจของไฟตี้ให้แตกให้แตกสลาย เด็กใหม่ พอนายแก้เรื่องนี้ทีสิเออ นี่มันจะเกินความสามารถของฉันไปหน่อยแล้วนะ ฉันก็เหมือนกันนั่นแหละ อืม โอเคก็ได้จะพยายามก็แล้วกันนะ อืมจะแก้ยังไงอยากรู้ ครู่ใหญ่หลังจากนั้น ฉันก็อ้อนวอนให้ไพรเวตี้ที่โกรธสุดขีดนั้น สงบสติลงได้สำเร็จ ได้อธิบายให้อาคาน่าฟังว่าแม้เธอใส่ชุดเมดนั้น แต่ไพรเวตี้นั่นน่ะก็ไม่ทำงานเป็นเมด เป็นงานก็ไม่ได้ทำงานเป็นเมดเป็นงานหลักแต่อย่างใด อืมกว่าจะจบนะผม ธุรกิจตรงไหนวะเนี่ย มันเหมือนนักข่าวมากกว่านะผมแบบนี้เนี่ยเออโอเคนะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับหนุกดีนะหนุกดี